สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาวาดปลาปักกระเป้ากันนะคะ ก็อันดับแรกเรามาขึ้นโครงเป็นวงกลมแบบนี้กันก่อนเลย เสร็จแล้วเราก็เติมครีบเติมหางแล้วก็เติมตาเติมปากให้น้องปลานะคะ เราจะร่างคร่าวๆแบบนี้ก่อนนะ หลังจากที่เราได้โครงของเราเนี่ยภาพร่างของเราแล้วนะคะ เราก็จะทำการตัดเส้นนะคะ โดยที่จะทำตัวปลาเนี่ยให้มันเป็นหยึกหยักแบบนี้เนาะ เพื่อที่จะให้มันดูแบบว่ามีลักษณะคล้ายกับหนามที่มันอยู่ข้างๆตัวน้องปลานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมครีบเติมหางเติมตาเติมปากให้เรียบร้อยนะคะหลังจากที่เราตัดเส้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการลงสีได้เลย โดยที่เราจะลงไปครึ่งตัวแบบนี้ก่อน แล้วก็ค่อยๆถมสีไปเรื่อยๆนะ หลังจากที่เราถมสีเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยๆลงเงานะคะ โดยที่เราจะลงไปที่ครีบหางแล้วก็หนาม แล้วก็ข้างตัวของน้องปลานะคะ เพื่อที่ให้มันดูแบบมีอะไรมากขึ้นต่อมานะคะก็จะใส่พวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างเช่นขนแล้วก็เติมจุดต่างๆเพิ่มความน่ารักให้กับน้องปลานะคะ เป็นยังไงบ้างคะ น่ารักไหมเอ่ย